ทุกคนเราจะมา5ร้านอร่อยที่ย่านศิริราชวังหลังนะจ๊ะก็คือจอลลี่อันดับหนึ่งนะฮะที่เราจะบอกนะฮะเดี๋ยวจะมาตามดูต่อไปว่าอีก4อันที่เหลือคือร้านอะไรบ้างนี่คือจอลลี่สัญชาติออสเตรเลียจ้าดูสิอะโวคาโดปั่นรวมกับข้าวเหนียวจะอร่อยมากแล้วก็เป็นโอริโอกับเกาลัดทุกคน นะฮะนี่คืออันดับหนึ่งนะฮะทุกคนแต่บรรยากาศก็จะมีไก่ทอดปักใต้ชาชักปัตตานีตรงนี้ท่าน้ำวังหลังแล้วก็เราเดินไปตรงนี้ก็จะเป็นตลาดร้านรวงต่างๆนะฮะก็จะเดินเข้าไปก็จะเห็นว่าร้านรวงท่าวังหลังเนี่ย จะมีร้านเยอะมากอันนั้นคืออันดับหนึ่งที่เราให้นะฮะก็คือ จอลลี่มิสเตอร์จอลลี่นะฮะเป็นโยเกิร์ตนะฮะผลไม้รสมากเดี๋ยวเราจะไปกินที่เอกเขนกโฮสเทลเดี๋ยวจะเดินไปนะฮะว่า อันดับ2นะ top 5 อันดับ2นะฮะของคลิปนี้มีอะไรเราเดินมานะฮะเดี๋ยวจะพาไปนะฮะเมื่อกี้อันดับ1แล้วนะทุกคน อ่ะ5อันดับนี้เราจะไม่ถือว่าเป็นอันดับ1 2 3 4 5นะเราถือว่าอันดับ1ทั้ง5อัน5ร้านเลยแต่เพราะแต่ละอันแต่ละร้านจะไม่ซ้ำกันนะทุกคน นี่ค่ะอันดับ1ข้าวดงหมูแดงเตาถ่านนะฮะข้าวด้งนะฮะนี่คืออันดับ1นะฮะอันดับ1ริมแม่น้ำเลยนะฮะทุกคนอร่อยมากออกรายการเยอะมากนี่คืออันดับ1แต่เป็น ลำดับที่2ที่เราเดินมาเจอนะฮะแต่เมื่อกี้เราเจอมิสเตอร์จอลลี่และนี่คือข้าวด้งหมูแดงก็คืออันดับ1นะฮะ อ่ะ2ร้านและร้านที่2แล้วนะครับ เรามาเดิน หาร้านที่3กันนี่จ้าอันดับ1ร้านที่3นะฮะ อันดับ1ร้านที่3ก็คือร้านสาวแกงใต้ก๋วยเตี๋ยวเรือนะทุกคนจะ รสมากนะฮะนี่จ้ะ เราก็เดินมา อันดับ1ร้านที่4กันแต่เมื่อกี้นี่อันดับ1ร้านที่3ไปแล้วนะแกงใต้ทุกคนอร่อยมากฉันกรีดขาลั่นโรงแรม Wanglang Hostel เลยอะจ้ะ อร่อยมากนะฮะ แล้วก็จริงๆน่าจะเกิน5อันดับแน่เลย นะฮะในซอยนี้นะฮะ อันนี้โฮสเทลวังหลังทุกคน นะฮะเป็นโฮสเทลอันดับ1ย่านวังหลังนะจ๊ะ นะฮะทุกคนเป็นโฮสเทลที่เดียวที่น่าพักที่สุดดีที่สุดเลิศที่สุดอันนี้ไม่ใช่อวยนะฮะเพราะไปพักมาแล้วจ้ะทุกคน นะฮะ นี่จ้ะ นี่จ้าอันดับ1ร้านที่3จ้ะทุกคน นี่นะฮะนี่คืออันดับ1นะฮะของร้านที่3นะฮะที่อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเป่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุวรรณาครัวสุวรรณาอีกนะฮะนี่จ้ะ ด้านในก็กว้างขวางอาหารหลากหลายเยอะมากอร่อยมากนะฮะทุกคน เรากินแล้วเราถึงพูดได้ว่าอร่อยจริงนะฮะอร่อยมากนี่คืออันดับหนึ่งร้านที่3นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูอันดับหนึ่งร้านที่4ดีไหมอันดับหนึ่งร้านที่4อันดับหนึ่งร้านที่4อยู่ไหนวะหาไม่เจอ ไว้เลยมาแล้วอยู่ตรงนั้นจ้ะเยื้องๆ เป็นร้านแกงใต้นครศรีนะฮะ ไม่เป็นไรเราถือว่าเราเลยมาแล้วนะฮะไอ้นั่นก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเคยกินนานแล้วนะฮะแต่ว่า เราก็ถือว่าต้องให้เกียรติเขานะฮะว่าเขาอร่อยจริงทั้งแกงใต้เนี่ยไปที่ไหนก็แบบอันดับหนึ่งตลอดเลยทุกร้านเลยนะฮะ แต่เมื่อวานกินที่โฮสเทลโอ้กรี๊ดเลย นะฮะทำไมอร่อยจังเลยร้านสาวแกงใต้แต่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยไงทุกคน อันดับหนึ่งร้านที่4ไปแล้วนะฮะ นี่ สีสันมากๆเลยทุกคน Apple Envy ก็มานะจ๊ะหวานกรอบจากนิวซีแลนด์ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมมีแต่ของน่ากินนะทุกคนจ๋า ร้านยา ใครจะซื้อยาแถวนี้ก็มาได้เลยนะจ๊ะ เนี่ยทุกคนอุ้ยน่าทานมากเลยเนี่ย น้ำพริกมาริยะนะฮะทุกคนใครสนใจนะฮะทุกคนน้ำพริกมาริยะจากทุกคนซอยวังหลังนะฮะ เนี่ยจ้ะ เดินเราเลี้ยวขวาซ้ายสิเนาะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปเอกเขนก ก็เป็นคนละย่านกันนะ ถือว่าคนละย่านกันถูกไหมฮะเอกเขนกโฮสเทลจะอยู่ในย่านอรุณอมรินทร์ถนนอรุณอมรินทร์แต่โฮสเทล Wanglang Hostel จะเป็นในวังหลังฉะนั้นไม่แข่งกันนะถือเป็นมิตรภาพกันเดี๋ยวจะหาว่าแหม ทำไมต้องพูดสองที่สองที่เพราะว่าอะไรเรากระตุ้นเศรษฐกิจแต่คนละย่านกันแล้วกันเนาะ <laughs> ทุกคนนี่ เนี่ยค่ะเดินไปอีกนิดนึงก็เอกเขนกจ้ะ เอกเขนกนะฮะ เราบอกต่อสิ่งดีๆเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเจอโฮสเทลน้อยอยู่นะ ไม่ค่อยเยอะนะฮะ เพราะ Wanglang Hostel ที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของย่านวังหลังแน่นอนสวยงามห้องเย็นสบายห้องพักเลิศมากใครไม่เชื่อลองไปดูสิ ลงคลิปไปแล้วนะทุกคนยังลงไม่หมดด้วยแต่เอกเขนกนี่จะอยู่ในย่านทางไปกองทัพเรือจ้ะ อันคนละย่านกันนะเหมือนกับคนละรัฐกันเลยนะฮะ ใครมาอยากได้บรรยากาศแบบ ริมน้ำหน่อยๆตลาดหน่อยๆก็โฮสเทลวังหลัง แต่ถ้าเป็นเอกเขนกนี่เป็นแนวแบบ อ๋อสบายๆชิลๆอยู่เหมือนกับริมถนนหนทาง ประมาณนี้แล้วก็อยู่ใกล้กับ กะเพราขุนช้าง นะฮะ กรมอู่ทหารเรือประมาณอย่างเงี้ยทุกคน ท่านเดี๋ยวเราโพสต์ก่อนดีกว่า นะฮะ
ตามมาแล้วเราก็